ข้าจะหยุดความโกลาหลเหล่านี้ซะ
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกสามวินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ความปรารถนาอันแรงกล้าคือตัวกระตุ้นให้หัวใจของข้าเต้นต่อไป
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ ว้าว
First blood.
ตายง่ายซะจริงๆเลยนะ จงอย่าใส่ใจเสียงตำหนิเย้ยหยัน ทุกคนเป็นคนกำหนดชีวิตตนเอง
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
ระวังดาวตก
You have defeated an enemy.
ความปรารถนาอันแรงกล้าคือตัวกระตุ้นให้หัวใจของข้าเต้นต่อไป สอนศักดิ์สิทธิ์ จงอย่าใส่ใจเสียงตำหนิเย้ยหยัน ทุกคนเป็นคนกำหนดชีวิตตนเอง
ลุยแล้วนะ
เยอะ เออ เฮ้อ
Ultimate.
ความปรารถนาอันแรงกล้า คือตัวกระตุ้นให้หัวใจของข้าเต้นต่อไป ระวังดาวตก
Onslaught.